โด เร เร ซอน สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ก็พบกับครูเพลินประธรรมสารนะครับในคลิป สอนขลุ่ยเพลงอเช่นเคยแต่วันนี้นะครับครูเพลินอยากจะทบทวนสำหรับคนที่เป่าขลุ่ยตามคลิปที่คุณครูนำมานำเสนอนะครับเป็นเพลงไทยประยุกต์บ้างเป็นเพลงไทยเดิมบ้างแต่สิ่งที่ครูเพลินนำเสนอตลอดเวลาคือมีโน้ตไทยนะครับการอ่านโน้ตไทยมีความจำเป็นสำหรับการอ่าน และการเล่นนะครับ บางครั้งเราเล่นดนตรีไปนานๆเราอาจจะลืมนะครับแต่ถ้าเรามีโน้ตและเราสามารถอ่านโน้ตนั้นได้ก็จะทำให้เราไม่ต้องกลับไปฟังเพลงนั้นใหม่หรือว่าไม่ต้องไปทบทวนมากนะครับเราเห็นโน้ตเราก็สามารถที่จะเล่นแล้วก็บรรเลงได้เลยครูเพลินเคยสอนการอ่านโน้ตดนตรีไทยไปแล้วนะครับในคลิปประมาณคลิปที่สี่ที่ห้านะครับถ้าใครอยากดูคลิปเก่าก็มีแต่วันนี้จะมาสอนเพิ่มเติมเทคนิคเพิ่มเติมการอ่านโน้ตให้ได้ในสามวิธีสามแบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจว่าการอ่านโน้ตไทย โน้ตไทยจะมีอยู่แปดช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ในหนึ่งห้องเพลงจะมีโน้ตอยู่สี่ตัว นะครับมีอยู่สี่ตัว ถ้าขีดแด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 ดอย่างนี้แสดงว่าไม่มีตัวโน้ต นะครับไม่มีตัวโน้ต ไม่ต้องอ่านแต่เคาะนะครับ ครับสำหรับการอ่านใน วิธีที่หนึ่งแบบที่หนึ่งคือการเคาะ ทุก ทุกทุกตัวโน้ตนะครับ ในแต่ละห้อง ถ้าตรงไหนมีโน้ตเราค่อยอ่านนะครับ เราเคาะทุกตัวใช่ไหมครับเป็น หนึ่งห้องมีสี่ตัวใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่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  ตรงไหนมีโน้ต เราค่อยอ่านนะครับเป็น โด เร เร โด เร เร ซอนเอาใหม่นะครับ โด เร เล โด เล เล ซอน เอาใหม่นะครับอีกทีนะครับ โด เล เล โด เล เล ซอน ต่อไปวิธีที่สองนะครับวิธีที่สอง วิธีที่สอง วิธีที่สอง หรือว่าแบบที่สองเป็นการเคาะ ทุกสองตัวโน้ตนะครับทุกสองตัวโน้ตคืออะไรหนึ่งห้องมันมีสี่ตัวโน้ตใช่ไหมครับเราก็เคาะตัวที่สอง สองตัวเคาะทีหนึ่งแสดงว่าหนึ่งห้องเราเคาะสองครั้งนะครับคือตัวที่สองของห้องแล้วก็ตัวที่สี่ของห้องก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ เคาะตัวที่สองนะครับ เอาใหม่นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองกับตัวที่สี่นั่นแหละครับ นี่ครับตัวที่สองกับตัวที่สี่ อ่า ถ้าเราเคาะแบบนี้ เราจะอ่านได้แบบนี้นะครับ โด เล เล โด เล เล ซอน อย่างนี้นะครับ นี่คือ วิธีที่สอง หรือว่าแบบที่สองเคาะ หนึ่งตัวเว้นหนึ่งตัวแล้วก็มาเคาะแสดงว่าเคาะ ตัวที่สองกับตัวที่สี่ นะครับจากวิธีที่หนึ่งแบบที่หนึ่งเคาะทุกตัว นี่นะครับเคาะทุกตัว แบบที่สองเคาะ สองครั้งในหนึ่งห้อง ตัวที่สองกับตัวที่สี่ของห้องนะครับ การอ่านก็เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมเลย โด เล เล โด เล เล ซอน ต่อไป วิธีการอ่านโน้ต วิธีที่สาม หรือว่าแบบที่สาม คือการเคาะเพียงหนึ่งครั้ง ในหนึ่งห้อง เราจะเคาะตัวตก ของห้องก็คือเคาะที่ท้ายห้องนะครับ เคาะที่ท้ายห้อง อย่างนี้นะครับ อ่าเคาะที่ท้ายห้อง เวลาเคาะก็จะเป็น โด เล เล โด เล เล ซอน อีกทีนะครับ โด เล เล โด เล เล ซอน อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะ อ่านจากโน้ตที่สมบูรณ์นะครับอ่านจากโน้ตที่สมบูรณ์ อ่านในแบบวิธีการที่หนึ่งจำได้ไหมครับทบทวนนะครับวิธีการที่หนึ่งแบบที่หนึ่งคือการเคาะทุกตัวโน้ต เคาะทุกตัวโน้ตนะครับ เวลาอ่านก็จะเป็น โดเรมีซอนเล มีเล โดเรมีซอนเลมีเลโดเรมีซอน อย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ โดเรมีซอนเล มีเล โดเรมีซอนเลมีเลโดเรมีซอน อย่างนี้นะครับ อีกทีครับ โดเรมีซอนเล มีเล โดเรมีซอนเลมีเลโดเรมีซอน ต่อไป วิธีที่สองหรือแบบที่สอง เคาะ สองครั้งในหนึ่งห้องคือเคาะตัวที่สองกับตัวที่สี่นะครับเริ่มนะครับ โดเรมีซอนเล มีเล โดเรมีซอนเลมีเลโดเร มีซอน อีกทีนะครับ โดเรมีซอนเล มีเล โดเรมีซอนเลมีเลโดเรมีซอน อย่างนี้นะครับ ต่อไป วิธีที่สามหรือว่าแบบที่สามคือเคาะหนึ่งห้องต่อหนึ่งครั้งคือตัวที่อยู่ท้ายห้องนะครับ ก็จะเป็น โดเรมีซอนเล มีเล โดเรมีซอนเลมีเลโดเร มีซอน อีกทีนะครับ โดเรมีซอนเล มีเล โดเรมีซอนเลมีเลโดเรมีซอน ใครถนัดวิธีการแบบไหน ก็อ่านแบบนั้นนะครับ แต่คุณครูเพลิน ก็นิยมอ่านแบบที่สามนะครับสำหรับตัวคุณครูนะครับมีคนสงสัยหลายคนว่า เราจะทำยังไง อ่า เพลงไทยเนี่ยถึงจะเล่นกับสากลได้จริงๆเพลงไทยไม่สามารถที่จะเล่นกับสากล เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องปรับสากลให้มาเข้ากับดนตรีไทย วิธีการหนึ่งที่นิยมกันก็คือการปรับดนตรีไทยให้เข้ากับสากลคือจูนเสียงใหม่ ให้เป็นบันไดแบบสากลเลยเช่นขลุ่ย ไทยนะครับขลุ่ยไทยคีย์สากล นั่นเป็นการแปลง ปรับดนตรีไทยให้กับ สากล ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมสับไข่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ